ราคาน้ำมันวันนี้ 5 พฤศจิกายน 2568 พุ่งขึ้นอีกแล้ว หลายคนคงกำลังกุมขมับกับราคาน้ำมันที่ผันผวนใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาล่าสุดจากปั๊มบางจากเพื่อให้ทุกคนวางแผนการเดินทางและค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เริ่มต้นกันที่แก๊สโซฮอล์ 95 ที่วันนี้ราคาอยู่ที่ลิตรละ 31.85 บาท ส่วนแก๊สโซฮอล์ 91 ก็ไม่น้อยหน้าราคาอยู่ที่ลิตรละ 31.48 บาทค่ะ มาดูฝั่งของดีเซลกันบ้างนะคะดีเซลพื้นฐาน B7 ราคาอยู่ที่ 30.94 บาท ต่อลิตร ในขณะที่ดีเซลพรีเมียม ไฮพรีเมียมดีเซล SB7 ราคาสูงถึง 45.64 บาทเลยทีเดียว สรุปราคาน้ำมันณวันนี้ 5 พฤศจิกายน 68 จากปั๊มบางจาก ดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 30.94 บาทลิตร เบนซิน แก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ 91 S EVO 31.48 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 S EVO 31.85 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 49.54 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 S EVO 29.64 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 S EVO 27.59 บาทลิตร หมายเหตุ ราคาเหล่านี้อ้างอิงจากบริษัทบางจาก มหาชน นะคะเพื่อความชัวร์อย่าลืมตรวจสอบราคาณสถานีบริการน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะคะและราคาข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ข้อควรจำ ราคาน้ำมันเหล่านี้จะมีผลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาของวันถัดไปนะคะคำถามชวนคิด เพื่อนๆคิดว่าราคาน้ำมันแบบนี้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างไรบ้างคะ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ